สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านของแม่ใบเนาะค่ะเพื่อจะมาตามตัวเลขแนวทางเลขธูปของแม่ใบเนาะค่ะมาเบิ่งมาชมไปนำสาวสกลเด้อค่ะว่าแม่ใบจะจุดธูปได้เป็นตัวใดเนาะค่ะหรือว่าแม่ใบจะฝันดีบ่หรือว่าจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆสาวสกลเลยค่ะ
ครับแม่
จ้าสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
ครับผม
ครับสวัสดีครับแม่
โอ้ครับ
ค่ะ
จุดธูปหรือเปล่าแม่
อืมแต่ว่านี่ล่ะจุดเบิ่งให้กันเบิ่งอยู่นี่จะบ่งามแท้เลขกันดอก
ครับ
เดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้จุดแล้วเมื่อคืนนี่
จุดมันขึ้นนี่
คืนวันพระนี่บอกครับแม่
แม่น
อืม เอาแม่ แล้วฝันอีกบ่
อืม
โอ้บ่ฝันเลยติ
บ่ฝันเลยดิ
ตั้งแต่ฝันว่า
แต่พุ่นล่ะ
ได้ไปเฮียนงะไอ
เนี่ยหลังนี่
เฮียนนั่นได้ไปขนดิน
ฝันได้สองมื้อเนาะ
ครับ
เฮียนพี่น้องเพิ่นก็ตาย
โอ้
อืม
อืม
ตายยายก็ยังว่าคนเป็นบ่มีมีแต่คนตายก็ยังเว้าอยู่เนาะ
เออเออแมน
เราฟัง
ครับ อืม
ก็ได้สองมื้อเราก็มาตาย แล้วบ่ได้ป่วยเนาะ
อืม ครับผม
เนี่ยน้องเบ้นอาบน้ำแล้วก็ไปนอนกันไปเลย
โอ
อื้ ม
ไปง่ายบ่
ครับผมอืม จุดธูปมาขึ้นนี่เนาะแม่เนาะ
แม่ แต่ว่าคนซื้อตัวนี้บ่ป่านนี้
ครับ
ตัวได้ไหม
ให้เจ้าซื้อเพราะว่าเฮียนหลังนั้นหกสามบ่เฮียนหลังนี้มันสิ
ครับ
เพิ่นอายุ เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เออ เอาไปป่าวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
บ้านบ้านเลขที่ก็เจ็ดสิบสอง
โอ้อ
อืม
อืม
มันเลยตืรงกันคักแท้สินะเขาก็เลย้ซื้อบ้านเลขที่
ม ครับ โอ สืบบ้านเลขที่เพิ่น
ค่ะ
เจ็ดสองอายุเจ็ดสองเอาไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดสอง อายุเจ็ดสอง อืม
แม่ก็ฝันฮอด
อ่ะ
บ้านเพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่บ่ได้ฝันบุญฝันเกี่ยวหกสาม
โอ้
หก
แต่
หกสาม
สาม
ว่าผู้นี้เป็นลูกผู้เฮียหลังนั้น
อ
โอื
ม
้
ตาย
ครับอืม
แต่ว่ายายว่าคือมีแต่คนตายเด็กบ่มีคนเป็นบ่
อืม
มือรุ่นมายายจะตาย
อืม
นั่นเด้เอ้า
ครับ
มาจีผมว่าอยู่แต่หัวปีแต่ที่เราถามหา
เอา เลขทูบนี่นี่บ่แม่
นี่ล่ะจุ่มขึ้น
นี่ครับเลขทูบคืนคืนวันพระเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
เอ้าเรื่องยังมันสิ
สามสามสี่
บ่มีที่มานะนี่ว่าซั่นดอกยายว่า
<laughs>
ที่สิมาต่างหมู่แถวบ้านนี่เป็นจั่งใด
สามสามสี่มักมาแม่
บ่ยายสิยายคิดว่าสิบ่ซื้อใต้ดินสิซื้อลอตเตอรี่หน้าหลัง
ครับอืม
ค่ะ
อืมตัวนี้
อืม ครับ
ค่ะ
คิดว่า
ครับ
หยิบตัวลอตเตอรี่เอา
อ่าลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ครับ
บ่มักแต่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่พอได้ว่าหน้าหลังเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
จะมา มาเบิ่นบ่ครับสี่สามสาม
<laughs> จังว่านี่แล้วเนาะ
<laughs> ครับ
จังว่าแต่พัดจุดธูปมาเขาคงงวดบัดนี้มีงวดนี้มาเป่าบ่เคยเป่าจักเที่ย
อืม อืม ครับผม
อืมครับ
มีรอบนี้ล่ะเป่า
อืม โอ้
จังไดจังมาเป่าเนาะ
เอาแม่ และความฝันละงวดนี้มั่นใจมักมักตัวใด
โอ้ยก็ซื้อแต่หกสามเนาะ
หกสาม
กับ กับเจ็ดสองที่ว่ายายซื้อมาเสี่ยงแหมเสี่ยงแล้ว
อืม
ค่ะ
มาฝันเกี่ยวเฮียหลังนี่แหม
อ่า ครับ
อืม
อืม
มันก็
หกสามกับเจ็ดสองครับท่านผู้ชมครับแม่ใบแก
แม่ ซื้อซื้อ
ครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดเอามาเสี่ยง
ครับ
อันนั้นมาฝันว่านี่ล่ะเฮียนหกสามนี่ล่ะ
อืม
ก็แล้วมาถืออีกเด้อบ่นี่เฮียนหลังนี่
ครับ
อืม
ตายเจ็ด บ้านเลขที่ก็เจ็ด
บันเลขที่เจ็ดอ่า
เจ็ดสองอายุก็เจ็ดสอง้
เจ็ดสอง โอ ครับ
เนี่ย
อืม
ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเอาไปป่า
อืม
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 มันเลยตรงกันคักเอามันตรงแต่นี่กลับมาเด้อสู
ครับ อืม อืม
แต่ว่าได้เบิ่งเลขบักเขียววันนี้ ยายมันเห็นจุ่มหนึ่งเห็นเจ็ดสามยายเห็นเจ็ดหนึ่งวันนี้
อ่า
ยายเป็นผู้ไปขอ
ค่ะ
อ่า
บาดกลางมานี่เลขเจ็ดลุงสิเนาะ
ครับ
เลขหนึ่งสิมาอิงเลขเจ็ดนี่สิแม่
ครับ
ค่ะ
เอา
อืม
ผู้ว่าเจ็ดสองมันสิมาเจ็ดหนึ่งจังไดวันนี้เนาะ
<laughs>
เอาแล้วแต่ผู้ใดซื้อเด้อก็ว่าแค่นั้นเนาะ
โอ้
ค่ะ
ครับอืม
ครับ
จำนั่นล่ะเนาะ
แล้ว แล้วพ่อเลาไป อั่น ขอไปค่ะแม่ ที่ว่าจะไปขออยู่วัดอั่น
จากบ่รู้จักบ่ได้ถามเราเราซื้อลอตเตอรี่เราเน้นแต่สองห้า
โอ
อืม
ของเรา
้
เราบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นก็เลยถามว่าเอ้าคือซื้อสองห้าหลายแท้ยายเลยวาจั่งซี้
อืม
ค่ะ
อันเอามาจากไสก็เลยวา
อืม
อืม
โอ้ยไปวัดพะนะแล้วว่าเราไปวัดนั่นล่ะ
อืม พอแล้วไปวัด
แม่นเลย
ค่ะ
อืม
เห็นสิงขาดเตียนออกมา
อ่า
เตียนออกมาเลยเลยไปจับมาจับมามันเลยเหี่ยวใส่เรา
ครับ
อืม
เหี่ยวห้องอ๊อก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 เราเรา
อืม อ่า
อืม
สอน
อืม
ค่ะ
แล้วจับปิ่นขึ้นมาเบิ่งอยู่ท้อง
ค่ะ
สองหานแดงครึ่งๆเราเว้า
โอ้ค่ะ
อืม ครับ
เราเว้าให้ฟัง
โอ
โอ้้
สอ
อ่าที่ว่า
ค่ะ
คนผู้นี้บ่เป่ากันบ่สอสิบ่เว้า
เรามัก <laughs>
<laughs>
อืม
ค่ะ
สิบ่เว้ากันเพิ่นถามก็เว้าซ้ำนั่นล่ะก็แล้ว
อืม แต่ว่าพอแล้วได้สองหา
เราก็บ่เป็นผู้ว่าผู้ยาย
สองหา
เราซื้อแต่ลอตเตอรี่เลขอันนี้แล้ว
อ่า ครับ
ค่ะ
เห็นผู้ใดมาขายเอาแต่สองหาเอาหมด
อืม
สองหาเอาหมด
ครับ
อืม
อยู่หั่นล่ะ
อืม
อืมแล้วแต่ผู้มักไปมันเนาะ
ค่ะ
ครับอืม
แม่นค่ะแม่
แต่ว่ายายบ่ฝันได้ซ้ำนี่แล้ว
บ่ฝันอีกเป็นบ่
อืมบ่ต่อเลยมันจะถาว่าจุดเลขถูกปะนะ
อ่า ครับอืม
จะได้บ่ขอกันนะว่าซั่น
ค่ะ
อ่าครับแม่
แต่ว่ามาทุกงวดหลายๆมันเขาแม่นบ่แต่รอบ
อืม
ค่ะ
นี้มาเป่าวันนี้แต่พัดจุดดิ
ครับ ว่าหาสามแม่ก็ว่า
แม่นห้าสามหก
หาสามหกเนาะ
อืม
ห้าสามหกนั่นก็มา ก็หาสามเนาะแม่แต่ว่าแม่ก็ว่า
บ่มัก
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 <laughs>
แล้วว่าบ่มักเอาแน่เด้อ
เออ
เลยหันไปหาผู้นั้น
งวดนี้กะ
บ่มักคือเก่า
สามสามสี่หรือสี่สามสาม
บ่มัก ก็บ่มัก
อ๋อมักโอ้บ่แน่
ค่ะ
กันซื้อซื้อลอตเตอรี่
เด้เนาะครับแม่ อ่าครับผม
แล้วก็ซื้อง่ายได้ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
ครับ
กันคนซื้อก็ได้ล่ะ
นี่นะครับ
ครับ
เลขธูปแม่
แต่ว่ามันบ่มี
อืม
ใบนะครับ
หากเนาะจังสิไปจังใด
ครับ
อย่าด่ากันเด้อกันบ่ออกกัน
<laughs> ค่ะ
<laughs>
<laughs> สิว่าโอ้ยเลขบ่ถือบ่ได้มาออกกันเสียเงินก็สิว่าซั่นดอก
นะครับ ครับ
ตายก็เลขถูกพุ่นน่ะ
แม่นครับ
ค่ะแม่
อืมก็ว่ามันเข้าเนาะ
อืม
เลยท่า
ครับ
เที่ยเข้ากับเลขเขาเจ้าจังซี่นะ
แม่นครับอืม
ผู้ผู้เขาก็เลขเขาเจ้าเขาเจ้าก็หัวพุ่นละ
อืม
อันเลขธูป เขาเจ้าว่าเลขมันมาสามเด้องวดนี้ว่า
เลขทูป ครับ
อ้าว
อืม
สามกับสามหกแล้วก็วางเตะเขาโกเนาะ
<laughs>
อืม
<laughs>
ค่ะ
บ่ได้ว่าแล้วสามสี่
สามสี่
เนี่ยก็ว่าสามหกเจ้าของพุ่นละ
สามสี่สามสาม
ครับ
อืม
อืม
เลขมาสามเด้อเขาเจ้าบอกพุ่นนะ
ครับอืม
สามกับสามหกแล้วก็ว่าซั่นเนาะ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
เห็นบ่ตามันออกหนึ่งเจ็ดมันเฮาก็นั่งได้เจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
นี่เฮาได้หกสามสิมาสามหกก็บ่ได้ก็สิได้จังซี่นะ
ครับ
มันสิเป็นตัวกลับของเฮาก็ได้
อืม อืม
แต่แต่ว่าแต่ฝันขึ้นแรกโอ้ยมั่นใจคักอยู่แล้วหาลงมามาพอเขาตากซีนไหม
ครับ อ่า โอ้
อืม
ตากยาวเลยมันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมห่อตอกห้อยใช่ไหมสาวยาวแดงซีนงาม
อืม ครับ
ซีนยังมางามคักแท้
อืม
อันนั้นบ่แม่นซีนสดคือเฮียนหลังนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าคนยังมาตายแม่นคักแน่แท้
ครับ
มีแต่คนตายนะ
อืม <laughs>
ทั้งเฮียนก็ตายตารางก็ว่าตายเอาไปว่าพี่น้องก็ว่าตายอีกเนาะเอ้า
อืม ครับ ครับ
อืมครับ
เรียกว่าอันออกก็มาฟันคิ้วตัวซัวเนาะ
ครับอืม
อืม
อันนี้ก็เป็นลูกหลานทั้งเฮียนหลังนั้นเนาะ
ครับ
ทั้งเฮียนทุ่มตายหมด
อืม
มาเอากันบ่จังนี้
อืม
ถึงเว้นเนาะตายถึงเว้นบ่ายโมงไหม
อืม ครับ
จะตายตอนไหนอาบน้ำไปนอนซื่อ
อืม หาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเลขทูปกะ เขามาตลอดด้วยเนาะแม่เนาะ
เขาบ่มีจักหวัด
ครับตั้งแต่งวดหนึ่งหกหกหนึ่ง
แม่น
ห้าสามสามห้า
บ่อันนี้จักเที่ย
ครับอืม
ถูกตลอดเรียกธูปนี่ล่ะคือบ่ผิดนี่
อืม
แล้วความฝันเฮาก็ยังบ่ฝันว่าเลขธูปไง
อ่า
<laughs> ค่ะ
อืม
เนาะค่ะ เลขธูปของแม่ใบ คือสี่สามสามเนาะค่ะ หรือว่าสามสามสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แม่ใบได้จุดมือวันพระมื้อคืนนี่เนาะค่ะแม่ใบแม่นบ่
แม่นคืนนี่
ค่ะ จุดมื้อคืนนี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวหาเจ็ดนี่มั้ง
ได้ลอตเตอได้ลอตเตอรี่เจ็ดสองมาบ่แม่
แม่นเอาไปเสี่ยง
ได้ลอตเตอรี่เจ็ดสองเสียงลอตเตอรี่เจ็ดสองก็เลยฝัน
เออเลยมาได้หกสาม
ได้มาได้หกสาม
แม่น
อืม
มาตัวอันได้ไปหลายบ่เอาวันนี้
ห้าเจ็ดเนี่ย
<laughs> จิ้มเลย
<laughs> เอาชุดแรกสี่เจ็ดศูนย์นี่แม่อืม
ทั้งแม่นนั่นก็ หาซื้อ
อืม
นะครับเนาะ
อันนี้จะเอาอีหยังบัดนี้เนาะ
แต่ว่าที่แม่
ได้ยายตีสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
แต่ว่าผู้ใดสิมักนะ
อืม
มามาเบิ่งว่าหน้าหลัง
ครับ
ไม่ได้ฟังอย่างละใบ
อืม
อย่าไป
ครับ
ไปที่สิบหก
โอ
พอไปเสี่ยงเซียม้ซีอยู่วัดได้ใบที่สิบหก
นี่นี่ก็เลยขึ้นไปนี่เดี๋ยวก็เลยขึ้นไป้เสี่ยง
โอ ครับ
เออก็เลยนี่ก็ย่างใหม่
เอ้าละมักบ่พ่อ
<laughs> ฮะ
มักบ่ตัวนี้
มักอยู่
สิบหกนี่ที่พ่อเอาคือว่าพ่อไปพ่อไอ้
อืมสิบหก ฮะ
ข้างคกเอียงเลขไอ้อยู่ไอ้
ข้างโคกกับหนึ่งแบบก้อนพูนข้างโคก
งวดก่อนบ่
อืมก้อน
อ๋อ
ข้างโคก
เอาแม่คือว่างวดนี้พ่อมักสองหา
สองหาสองหามันเด่นล่าง
สองหาล่างบ่
ครับ
โอ้สองหาล่างพ่อว่าสองหาล่าง
หาล่าง อืม
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อืม
แนวทางของพ่อเพิ่นเด้อครับผมครับพ่อเพิ่นว่าไปเสี่ยงเซียมซี่อยู่วัด
ครับ
ได้สิบหกดีพ่อ
สิบหก
สิบหกอืมเอานี่ครับท่านผู้ชม
สิบหกตัวเดียวละก็ว่านไว้ไปขอเพิ่นมันเป็นวันเหมือนดับคนหลายเลยบ่ขึ้นไป
อ๋อครับ
อืม
อืมค่ะ
นั้นเป็นวันพระเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ไปขอมื้อนี้
ไม่ขอมาเนี่ย
ได้สิบหก
ในสิบหก
อืมครับ แต่สองหานี่มักล่างที่พ่อเพราะว่าเห็นแม่เพิ่นว่าพ่อนี่
มากลางเลย
อ่ามักสองหาเอาสั่นเพิ่นว่า สองหามักล่างเนาะพ่อเนาะ เอาครับแนวทางของพ่อเพิ่นกะ
ล่าง
สิบหกครับเซียมซี่นะครับเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็สองหา
สองหาล่างอืมครับ
ล่าง ครับผมเอาขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ แม่ใบก็ได้จุดธูปในคืนวันพระแล้วเนาะค่ะ ได้สามสามสี่หรือว่าสี่สามสามเนาะค่ะ ความฝันของแม่ใบเที่ยแรกเนาะค่ะ แม่ใบตีให้ก็คือสี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเจ็ดสองนี่แม่ใบเป็นเลขมักแม่ใบเนาะค่ะ เสี่ยงเอาไปเสี่ยงฝันเนาะค่ะ แต่ว่าฝันเห็นบ้านเลขที่หกสิบสามเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่ใบก็เน้นที่หกสามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางของพ่อเนาะค่ะสองหาพ่อว่าเห็นอยู่ข้างหกเนาะค่ะ แล้วก็หนึ่งหก เป็นเลขเสี่ยงซัมซี่ของพ่อเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของพ่อก็ถือว่าแม่นคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆเฮงๆกันสุขูสุขคนเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสกลก็สวัสดีค่ะ